สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการเติมพลังใจ วันนี้เราจะมีโอกาสได้มาเรียนรู้สิ่งหนึ่งด้วยกันที่สำคัญมากก็คือว่าเปิดรับสิ่งที่ดี และปิดรับในสิ่งที่ไม่ดี เราทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้และเราไม่มีสิทธิ์เลือกสถานการณ์ได้แต่เรามีสิทธิ์เลือกที่จะรับอะไรที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ มีสถานการณ์ที่ดีและมีสถานการณ์ที่ไม่ดี ดังนั้นการเลือกอย่างนี้เหมือนกับการที่เรียกว่าปิดหรือเปิดเหมือนกับการที่เราจะปิดปากหรือเปิดปากอะไรที่เราเปิดเราก็รับเข้ามาอาหารอะไรที่เราอยากรับประทานเราก็เปิดปากรับเข้ามาอาหารอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ปิดปากไม่รับเข้ามาแม้มีใครมาป้อนหรือยัดเยียดให้เราเรายังปิดปากอาหารนั้นก็เข้ามาในปากและลงไปที่ท้องเราไม่ได้เช่นเดียวกันว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดใจรับหรือเราปิดใจรับสิ่งนั้นเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตในหัวใจของเราและปิดต่อสิ่งที่ไม่ดีที่จะไม่ยอมให้มันเข้ามาในชีวิตและในหัวใจของเรา ดังนั้นผมเองนั้นสนใจในเรื่องของเรียกว่าโคมที่ส่องสว่างเดี๋ยวนี้นั้นโคมไฟที่ส่องสว่างนอกบ้านนั้นเขาเรียกว่ามีระบบที่เขาเรียกว่า IP มันเริ่มพัฒนานะครับตั้งแต่ IP ไม่แน่ใจ6 6 กว่า 65 เดี๋ยวนี้มันมี IP 67 ก็คือระดับกันน้ำที่แม้ว่าฝนจะตกแรงขนาดไหนน้ำมันก็จะไม่เข้าหลอดไฟ ดังนั้นมันมีซีลยางดังนั้นเราเรียนรู้ที่จะมีซีลยางในหัวใจของเราที่จะกันอะไรก็ตามที่มันไม่ยอมให้มันสอดแทรกเข้ามาในหัวใจเราได้ดังนั้นมีสิ่งเลวร้ายมากมายที่มันพยายามจะเข้ามามีอิทธิพลเหนือชีวิตของเราแต่จริงๆแล้วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ปรารถนาจะให้สิ่งดีกับชีวิตของเราถ้าเราวันนี้เราเรียนรู้ที่จะรับสิ่งดีที่เป็นมาจากพระเจ้าและเรียนรู้ที่จะไม่รับสิ่งดีที่ไม่ได้เป็นมาจากพระองค์อะไรก็ตามที่เป็นมาจากพระเจ้าเปิดใจรับไม่หมดแต่อะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นมาจากพระเจ้าปิดใจที่ไม่รับจากมัน การที่เราเปิดใจรับจากพระเจ้าหมายความว่ารับการเรียนรู้จากพระองค์ ดังนั้นบางอย่างนั้นอาจจะไม่ได้ดังใจของเราบางอย่างในมุมมองของเรามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันเป็นสิ่งดีทั้งสิ้นแต่ว่าในสายตาที่เราต้องเรียนรู้ที่จะปิดใจรับบางอย่างที่ดูเหมือนดีแต่มันอาจจะไม่ดีก็ได้ถ้าเราเปิดใจรับมันเข้ามามันอาจจะเป็นผลเสียต่อชีวิตของเราได้ ตรงนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะมีสติปัญญาที่เป็นมาจากพระเจ้าและสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าได้สอนเราอย่างชัดเจนก็ว่าความยำเกรงของพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาณบัดนี้ ดังนั้นท่านจะมีปัญญาก็คือมีสายตาภายในในฝ่ายวิญญาณในการวินิจฉัยและในการแยกแยะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ที่ท่านมีกำลังใจมีปัญญาที่เป็นมาจากพระเจ้าที่จะเรียนรู้และแยกแยะทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของท่านอย่าลืมนะครับอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเหมือนกับการที่เราไม่อยากเอาอาหารที่เราไม่อยากทานเข้ามาถ้าท่านยังเลือกได้อย่างนั้นก็จงเลือกวันนี้ว่าอะไรที่เราต้องจัดการและปิดประตูใจปิดประตูความคิดต่อสิ่งต่างเหล่านั้นและเชื่อว่าชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตที่มีพลังอย่างมากมายและชีวิตของท่านจะมีความสุขท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมในโลกนี้และท่านก็มีกำลังใจและเมื่อท่านมีกำลังใจเรียนรู้ส่งกำลังใจนี้ให้กับคนอื่นต่อไปสิครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกคนที่จะสามารถได้รับสิ่งที่ดีอย่างมากมายในวันนี้และปิดที่จะไม่รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งสิ้นขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ